อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้กะมาก็อยู่ที่สวน ตำบลควนนูรีอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเจอกับผู้ดูแลต้นฝรั่งเองค่ะ วันนี้ก็คือที่ผ่านมาหลายวันก่อนก็ได้ลงคลิปก็คือให้ดูลูกฝรั่งแบบลูกเยอะมาก ต้นเล็กนิดเดียวค่ะทุกท่าน แล้วก็วันนี้เราก็จะมาถามผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ SPR99 นะคะว่าประทับใจอย่างไรคะ เรียนเชิญก้าดาประทับใจอย่างไรคะตั้งแต่ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้ ลูกฝรั่งนี้ดอกเยอะนะคะ แต่ว่ามันจะร่วงหมด คือว่ามันไม่ร่วงหมดหรอกร่วงบ้างนะคะ แต่ว่ามันไม่ติดเยอะขนาดนี้อะค่ะ ตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ลูกติดเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ยอดก็แตกดีมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ ได้เก็บไปยังคะเนี่ยนะหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ เคยเก็บยัง
วันก่อนเก็บไปบ้างนะคะ ลูกค้าบอกว่า หวานกรอบอร่อยมากเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ กับผลิตภัณฑ์ของเรา Matrix Set ค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดนะคะกะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์